พวงกุญแจวันพีซสวยๆแบบนี้อยากได้กันใช่ไหมล่ะ ถ้าอยากได้แล้วก็แนะนำให้ทุกคนนั้นรีบไปซื้อทิวลี่ทวินจัมโบ้กันโดยด่วนเลยนะครับ เพราะว่าพวงกุญแจนี้เนี่ยจะมีแถมอยู่ในซองนั่นเอง โดยพวงกุญแจนี้จะมีให้เราสะสมถึง สิบ ลายเลยนะครับ แต่ละลายนั้นเท่ๆทั้งนั้นเลย แล้วก็จะเป็นลายแบบลายใหม่ด้วยนะครับ เพราะว่าจะเป็น character ของตัวละครวันพีซที่อยู่ในอนิเมะภาคเกาะเอ็กเฮดนั่นเอง โดยทิวลี่ทวินจัมโบ้ที่แถมพวงกุญแจเนี่ยจะมีด้วยกันสองรสชาติ รสชาติวานิลานั้นหอมมากๆ ส่วนรสชาติช็อกโกแลตนั้นเป็นรสชาติที่ผมชอบที่สุดแล้ว อร่อยเข้มข้นสุดๆ ต้องบอกเลยครับว่าเป็นอะไรที่คุ้มมากครับ เพราะว่าทิวลี่นี่คือหัวชิ้นใหญ่มากนะ กินทีนี่คืออยู่ท้องเหมือนกันนะ นอกจากอยู่ท้องแล้วเนี่ยยังมีพวงกุญแจน่ารักน่ารักให้เราสะสมอีกด้วยนั่นเอง และที่เด็ดไปกว่านั้นทิวลี่เนี่ยยังมีของรางวัลอื่นๆ ให้เราลุ้นรับอีกด้วยนะ หลังจากที่เราสะสมพวงกุญแจครบทั้ง สิบ แบบแล้ว ให้เราทำการโพสต์ลงโซเชียลลงทะเบียน และเราก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับของรางวัลอีกมากมายเลย คุ้มกันแบบสุดๆนะ ขนมก็ได้กินพวงกุญแจก็ได้อยู่แล้ว แถมยังมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลอื่นๆอีกด้วยนะ อย่าลืมไปซื้อทิวลี่ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น หรือว่าร้านค้าชั้นนำทั่วไปได้เลยนะครับ